อุ๊ย กล่องมาอีกแล้วครับ สวัสดีครับพบกับผม House Gamer เช่นเคยนะ วันนี้อยู่ในเกม Magic Kingdom เช่นเคยนะครับ คลิปที่แล้วที่เราลงไปก็เกลือล้วนๆนะครับสำหรับกล่องหีบสายรุ้งใน part season นะครับผม สาม กล่องหรือ สี่ กล่องเลยแหละ เกลือล้วนๆได้ หนึ่ง ดาวล้วนๆ ไม่ได้ตัวละครใหม่เลย อันนี้เป็นหีบประจำเดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นเดือนกันยานะ ก็จะต้องมาดูอีกทีว่าเราจะได้อะไรนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือเรื่องอะไรนะ ไป ก็มีโอกาสลุ้นที่จะได้ตัวละครใหม่นะครับ รู้จักโลโก้แล้วน่าจะเป็นการ์ตูนเรื่องแมวอะไรสักอย่างนะ ผมก็จำชื่อเรื่องไม่ได้นะครับ ไป ตอนนี้เปิดตอนเที่ยงคืนนะครับ ผมก็เช็คอินประจำวันนะครับผม เป็นกล่องใส่รุ้งประจำเดือนนะ ประมาณกลางเดือนจะให้ฟรีหนึ่งกล่องนะครับผม โบ๊ะ บะ เรียบร้อย น้ำตาจะไหลอีกแล้ว กังหันลมชนบทนะครับ ก็ถามว่าเกลือไหมก็เกลือนะ ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับผม ในระดับ สาม ดาวนะครับ กรอบสีฟ้าก็เป็นระดับประมาณ C หรือ D เนี่ยแหละ ก็ถือว่าก็ของฟรีอะเอาเอาไปก่อน <laughs> น้ำตาจะไหลทำไมเดือนนี้เปิดหีบสายรุ้งมาสี่ห้าหีบทำไมมันเกลือทุกอันเลยเนี่ย ไม่ได้ตัวละครใหม่สักอันเลย ไม่มีดวงเลยอ่ะ เดือนกันยาใจร้ายกับเฮามาก เฮ้ย ค่อยแก้มือใหม่ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิปเปิดหีบ อ่า เป็นหีบซื้อนะครับผมใช้คริสตัลครั้งละ หกสิบ เม็ดนะ เรามีอยู่ หนึ่งพัน เดี๋ยวจะเหมาซื้อช่ำๆเลยนะครับ คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้กันให้กันด้วยเด้อ